สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยสิมาเฮ็ดต้มเค็มหางหมูนะจ้า เริ่มต้นก็เอามันหมูมาเจียวก่อนค่ะ เจียวให้น้ำมันเขาออกจ้า พอน้ำมันออกแล้วก็ตามด้วยกระเทียมจ้า ตำพอหยาบจ้า เอาลงมาผัดตามด้วยรากผักชีจ้า ตามด้วยขิงค่ะ แล้วก็ผัดทุกอย่างเลยจ้ะ ให้หอมจ้า ขออภัยเด้อจ้า เสียงบ่ค่อยดีปานใดจ้า บ่ค่อยสบายจ้า ผัดทุกอย่างให้หอมเลยจ้า พอผัดได้สักพักหอมแล้วจ้า ก็ตามด้วยหางหมูจ้า หางหมูหนึ่งกิโลแล้วจ้า ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว เอ๊ย ซีอิ๊วดำเด้อจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะจ้า ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวจ้า หนึ่งถ้วยจ้า ตามด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะจ้า เครื่องปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะจ้า แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยจ้า เปิดแก๊สเบาๆผัดไปเรื่อยๆจ้า จนกว่าน้ำเขาสิออกแห้งๆพู้นล่ะจ้า ผัดไปน้ำเริ่มแห้งแล้วจ้า แล้วก็สิเปลี่ยนเป็นหม้อจ้า ตักใส่หม้อเลยจ้า ให้เบิดเลยจ้า แล้วก็เติมน้ำจ้า ใส่น้ำให้ท่วมหมูพู้นล่ะจ้า แล้วก็ปิดฝาเด้อจ้า หยุดแก๊สปิดฝาตั้งไว้สักสามสิบนาทีจ้า เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งจ้า หม้อเดือดจ้า แล้วก็ชิมเบิ่งรสชาติจ้า ขาดเกลือเลยเติมเกลือลงจักหน่อยจ้า ต้มอีกสักพักหนึ่งจ้า นี่เสร็จแล้วจ้า หน้าตาประมาณนี้ละจ้า น่ากินไหมคะ ไปทำกินนะเพื่อนๆ